ค่ะ อันยอง สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาใจเป็นไงบ้าง ใช่ไหมคะ เมื่อวานเราคิดว่าสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านจะเพลาลง ที่ไหนได้ เขาก็ยังยิงกันหึมๆเลยนะ เออ ดูแล้วมันก็แบบหดหู่ แต่จะอยากจะบอกว่าเราอะไม่ดูเลยอะค่ะ <laughs> ไม่ดูเลย ไม่ดูเลย เพราะว่า เพราะว่าเรา เราไม่อยากหงุดหงิด อันนี้จริงๆนะคะ ตัวเราเองไม่อยาก ไม่อยากที่จะหงุดหงิดอะไรเลย เรา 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 เราไม่อยากมีฟีลนั้นอะหรือบางทีเลื่อนเจอฟีดที่เขาแบบรายงานข่าวดุดันด่าอะไรเงี้ย เราก็ เราก็ไม่ เราก็ไม่เอา เราก็ไม่เอาค่ะ เรา เราเบื่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนวัยเราเนี่ยนะคะ ต้องรักษาอารมณ์ให้ดี อารมณ์ให้สงบไม่เครียดไม่วุ่นวาย เพราะว่าเราจะได้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ก่อเกิดความเครียดให้ร่างกาย ไม่ ไม่ก่อเกิดความเครียดให้ร่างกาย แล้วก็ใช้คำว่าอะไรดี ไม่ ไม่ทำให้ตัวมีความทุกข์เกี่ยวกับความทุกข์ที่มันไม่เป็นเรื่องไกลตัว มันไม่ใช่เรื่องของเราโดยตรง สงครามในประเทศเป็นเรื่องของเราไหม เป็นเรื่องของเรานะคะ เราอยู่ใน เราอยู่แนวหลัง เราทำอะไรได้เราก็ทำนะคะ แต่ว่าต้องรักษาใจให้พอดีพอดี สงครามคราวนี้เนี่ย นอกจากมีคนทหารเจ็บป่วยล้มตายไปแล้วอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความบาดหมางกันระหว่างสองประเทศ ผู้คน การยั่วยุ การเกลียดชัง ก่อนหน้านี้ที่เขายังไม่ยิงกันนะคะ มันก็จะมีแบบ แต่เราก็ไม่โทษทางฝ่ายนั้นฝ่ายเดียวนะ เพราะว่าของเราก็มี อย่างเช่นการฉีกธนบัตร การเอาธนบัตรมาเหยียบ การพูดจาร้ายๆผ่านโซเชียลมีเดีย อย่างที่อาจารย์ตรินพลรักษาบอกค่ะ อาจารย์ตรินพูดว่า อินเทอร์เน็ตราคาถูกและเข้าถึงทุกพื้นที่ เป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เสพข่าวแล้วคุณรู้สึกว่าหงุดหงิดอารมณ์เสีย คุณต้องเพลาลงนะ เพลาลงนะคะ รักษาเนื้อรักษาใจของตัวเองให้ดีๆ เราก็ คิดว่าทุกวันเนี้ยคนเราเครียดพอแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ พูดอยู่นั่นนะเรื่องเศรษฐกิจต้องพูดค่ะ เพราะเศรษฐกิจมันเป็นพื้นฐานของปัจจัยสี่ กินนอนนะคะ กินเราก็ต้องหากินซื้ออาหารกินนอน เราก็ต้องมีบ้านไว้ซุกหัวนอนใช่ไหม มีเสื้อผ้า เครื่องใช้ใดๆก็ตาม นั่นแหละ เป็น เป็น เป็นสิ่งที่ มัน หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเงินเนี่ยเป็นตัว ที่จะทำให้ชีวิตเราอะ เอ่อ ดำเนินไปได้นะคะ พยายามอย่าเจ็บอย่าป่วยด้วย ค่ารักษาแพงมาก ค่ายาแพงมาก ถ้าไม่อยากจ่ายค่ายาแพง ค่ารักษาแพง โดยไปคลินิกก็ต้องไปโรงพยาบาลรัฐบาล ก็จะต้องหยุดงานหนึ่งวัน หนึ่งวันที่คุณจะต้องหยุดงาน เพราะว่าหมอเขาตรวจก็ คนเยอะค่ะ เห็นใจทั้งสองฝ่าย คนเยอะจริงๆ วันนี้ไม่ วันนี้ เออ แปลกมากเลย เรารู้สึกว่า โดนปิดกั้นเยอะมากเลย ปกติมันยังยังในอย่างไรใดๆ มันจะต้องมีผ่าน หน้าฟีดนะ วันนี้ไม่มีเลยอ่ะ ปักมากเลย เดี๋ยวขอดูนิดนึง แชร์กลับ แชร์กลับ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมนิดนึงนะจ๊ะ อ่า มีถุงของขวัญด้วย ผู้ชนะถุงของขวัญ ไหนๆก็ไหนๆเราก็ลองเล่นดูเนาะ ไม่มีแล้ว ของขวัญไลฟ์วันนี้ล่ะจ๊ะ อ๋อ มีของขวัญไลฟ์ ซื้อกุหลาบให้ตัวเองเหรอจ๊ะ อืม ใช่ นะคะ ที่อะไรอ่ะ ผมชื่ออะไร อ๋อปฏิเสธ คุณงงๆเดี๋ยวนะคะไหนๆก็ไม่มีคนแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดดูว่าแล้วทันใดโพส เอ๊ะของขวัญดิฉันไปไหนหมดแล้วสะท้อนวิดีโอหยุดไลฟ์ตั้งค่า หรือแค่นี้ค่ะขอโทษนะจ๊ะ อ่ะไม่เป็นไรเรามาคุยกันต่ออี การรักษาใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะถ้าใจคุณสบายไม่เครียดโรคที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยถึงแม้มันจะมาแอบซ่อนอยู่แต่มันก็จะไม่แสดงอาการเพราะว่าร่างกายเรารันไปได้เรื่อยๆเรากินอยู่หลับนอนได้สบายๆมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายใน นะคะ เราก็จะดำเนินการรันรันต่อไปได้เรื่อยๆ สิ่งที่ เราต้องทำ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ พยายามทำใจให้มีความสุขในทุกๆวัน เอ๊ะหรือว่าเรากดผิดเนี่ย แล้วก็ขายของเลยแล้วกัน <laughs> ใครชอบชินจังมั่ง ชินจังน่ารักนะ สองตัวเนี้ยหกสิบกว่าบาทเองค่ะ รวมค่าส่งแล้วนะ เราซื้อมาหกสิบกว่าบาทเองถ้าสนใจอ่ะมันมีอยู่ในโชว์เคส ของเราหน้าจอนะคะลองไปดูได้ลองไปดูได้ ใดๆก็ตามเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้อง เจอการเปลี่ยนแปลง <laughs> การเปลี่ยนแปลงใดๆนำมาซึ่งความไม่สะดวกกายไม่สะดวกใจ นะคะเออวันนี้เจอช่อง คุยกับ คุยกับใครวะดูดิลืมแต่ดีมากเลยคือสายพิน ฉันชื่อสายพินมั้ง จะมีคุณสายพินหนึ่งคนแล้วก็มีคุณหมอหนึ่งคนคุณสายพินเนี่ยจะตั้งปัญหา ถามปัญหาเกี่ยวคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ให้คุณหมอตอบดีมากเลย เออสองสามวันนี้เรารู้สึกว่าเราเลื่อนฟีดเลื่อนฟีดเจอพวกนี้เยอะแยะมากเลยอะค่ะ อืม ตายแล้ววันนี้แบบเหงาเหงาอะ <laughs> อ่ะเอาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณเครียด สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำตัวให้ยุ่งๆเข้าไว้ หาอะไรทำ หาอะไรทำ ทำนู่นทำนี่ ให้คุณหายเครียด อันดับที่สองก็คือไปนอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แหละมันแบบเหงาๆอ่ะ ไปนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ วันนี้ตลกมากเลย วันนี้ไปกันค่ะ บ๊ายบาย ไม่ถึงขีดด้วย บ๊ายบาย